อนุญาตต่อเนื่องนะครับก็เรามีการเปิดตัวผู้สมัครไปแล้วสองครั้งนะครับมีการเปิดตัวครั้งใหญ่ จำนวนประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าท่านนะครับแล้วก็มีครั้งที่สองในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้เป็นการเปิดตัวครั้งที่สามนะครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับพรรคเพื่อไทยได้เปิดบ้านต้อนรับผู้เสนอตัวลงสมัครในนามพรรคเพื่อไทยในหลากหลายจังหวัดวันนี้ประกอบด้วยทั้งหมดสิบแปดจังหวัดนะครับกับสามสิบเอ็ดเขตเลือกตั้งก็ก่อนที่จะดำเนินการต่อไปครับผมขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับในฐานะผอ.การเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยกล่าวต้อนรับผู้สมัคร ของพรรคเพื่อไทยแล้วก็แสดงความพร้อมต่อการเดินหน้าสู่การเลือกตั้งครับผมเชิญท่านสุริยะครับ เชิญ ที่โพเดียมได้เลยครับ
ท่านหัวหน้าพรรคท่านเลขาธิการพรรค ท่านผู้บริหารพรรค ท่านสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีการ ต้อนรับ ผู้ สมัครของ จะมาสมัครเป็นสส ในการลงสมัครในการลงเลือกตั้งสสของพรรคเพื่อไทย ซึ่งผมเชื่อมั่นว่า บุคคลที่ทางพรรคเพื่อไทยได้มีการคัดเลือกมานั้นเป็นบุคคลที่มี ศักยภาพและมีคุณภาพ เราจึงได้มีการมาเปิดตัวในวันนี้แล้วผมก็เชื่อมั่นว่า ถ้าพวกเราทำงานกันหนัก นะครับในบุคลากรที่เราเปิดตัวในวันนี้ก็จะมี จำนวนพอสมควรที่จะได้รับการคัดเลือก ลง จากประชาชนจะลง คะแนนเสียงให้มาเป็นสสของพรรคเพื่อไทยครับ ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณท่านสุริยะครับ ในลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญอีกท่านครับท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ครับเชิญที่โพเดียมได้เลยครับ
ครับเรียนท่านผู้อำนวยการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยนะครับท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ท่านเลขาธิการพรรคท่านรองหัวหน้าพรรคคณะกรรมการบริหาร ท่านผู้สมัครทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทุกคนครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะครับได้มาเปิดตัวเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับของพรรคเพื่อไทยสำหรับการเลือกตั้งที่จะมาถึงในต้นปีหน้านะครับวันนี้แสดงถึง ศักยภาพของพรรคเพื่อไทยแสดงถึงความพร้อมของพรรคเพื่อไทยที่มีผู้เสนอตัวประสงค์จะลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็เป็นบุคลากรซึ่งมากด้วยประสบการณ์นะครับอยู่เกาะติดพื้นที่เป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชนวันนี้มีคนไหลเข้ามา สมัครเป็นสมาชิกพรรคและพร้อมจะลงสมัครสสในจำนวนมาก ทางพรรคคัดสรรอย่างดีที่สุดนะครับแน่นอนว่าต้องเป็นบุคลากรซึ่งมีอุดมการณ์มีแนวความคิดตรงกันกับพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นที่รู้จักทำงานในพื้นที่อย่างต่อเนื่องลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนและแน่นอนครับสุดท้ายคือต้องมีแนวโน้มว่าจะได้รับสมัครเป็นสสและได้รับเลือกตั้งเข้ามาทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับวันนี้เราคัดสรรมาอีกหนึ่งรอบครับถ้าบอกกับพี่น้องสื่อมวลชนไปวันนี้เนี่ยผมว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคซึ่งเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเลือกตั้งนำหน้าทุกพรรคการเมืองในระบบการเมืองไทยไปแล้วนะครับเพราะว่าเรามีการเปิดตัวไปแล้วทั้งสิ้นสามรอบ รวมวันนี้เนี่ยสามสิบเอ็ดท่านครับที่จะมีการเปิดตัวสมา ผู้ประสงค์จะลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รวมทั้งสิ้นที่เราเปิดไปแล้วรวมถึงวันนี้ด้วยเป็นจำนวนสองร้อยหกสิบห้าเขตเลือกตั้งนะครับนี่คือความพร้อมของพวกเราครับวันนี้ขอให้ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้แล้วก็มาเป็นผู้เตรียมจะเป็นผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับมีกำลังใจครับวันนี้เราพร้อมที่จะก้าวเดินไปด้วยกันเพื่อที่จะนำนโยบายที่ดีนะครับเพื่อที่จะนำเอาทางออกแสงสว่างไปให้กับประชาชนท่านในระยะเวลาที่เหลืออีกเพียงแค่ สามสี่ เดือนข้างหน้าก่อนที่จะมีการเลือกตั้งใหญ่นะครับก็ขอให้เดินลงหาพี่น้องประชาชนนะครับ สวัสดีนะครับทักทายนะครับ นำนโยบายไปมอบให้นะครับผมเชื่อว่าจะได้รับการตอบรับได้รับการต้อนรับที่ดีจากพี่น้องประชาชนนะครับแล้วชัยชนะจะเป็นของท่านเมื่อชัยชนะเป็นของท่านแน่นอนครับว่าพรรคเพื่อไทยเรา ส่งผู้สมัครครบเต็มทุกพื้นที่และเราคาดหวังสำหรับการที่จะเดินหน้าสู่การเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งถัดไปนะครับเมื่อเราประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งแล้วนะครับเราจะเดินหน้านำเอานโยบายส่งมอบให้กับประชาชนเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับก็ขอให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้เดินร่วมกันนะครับ อย่าละทิ้งอุดมการณ์ครับเดินพร้อมกับพรรคเพื่อไทยสู้ไปด้วยกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านหัวหน้าสุรพันธ์ครับ ลำดับต่อไปขอเข้าสู่กระบวนการการเปิดตัวผู้เสนอตัวลงสมัครเลยนะครับผมจะขอไล่เรียงไปทีละจังหวัด บางจังหวัดที่มีมากกว่าหนึ่งท่านก็จะขออนุญาตประกาศชื่อพร้อมกันนะครับเช่นสองท่านหรือสามท่านแล้วก็ขอให้ทางผู้สมัครนะครับเดินมาที่ตรงกลางของเวทีเพื่อให้ทางผู้บริหารนะครับได้ สวมเสื้อแจ็คเก็ตให้นะครับในรอบนี้เราอาจจะไม่ได้มีให้ได้แนะนำตัวนะครับก็หลังจากสวมเสื้อและถ่ายรูปแล้วก็จะขออนุญาตเชิญท่านผู้สมัครเดินอ้อมทางด้านหลังพี่ๆสื่อมวลชนนะครับกลับมานั่งประจำที่ ครับ ครับผม ลำดับแรกครับขอเชิญที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ จะมีผู้เสนอตัวลงสมัครจำนวนสองท่านครับท่านแรกนางสาวปนันรัตน์วีริยกุลสารท่านที่สองนายบรรจงศักดิ์วงรัตนวรรณเชิญครับ เชิญท่านสุริยะแล้วก็หัวหน้าจุลพันธ์ครับเชิญสวมเสื้อแจ็คเก็ตให้ผู้สมัครครับ ครับเชิญสวมเสื้อแจ็คเก็ตเลยครับ แล้วเดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยกันสักภาพหนึ่งก่อนนะครับ ครับเชิญถ่ายรูปด้วยกันก่อนนะครับ ครับผมขอบคุณนะครับ ครับผมจังหวัดเชียงใหม่นะครับในสองเขตครับ เชิญครับเชิญกลับนั่งที่ครับ อ๋อถ้างั้นเชิญเข้าด้านหน้าได้เลยครับ ครับลำดับต่อไปครับจังหวัดพะเยาครับนายวิรัตชัยมงคลครับเรียนเชิญเอ้าขออภัยครับนายวิชัยชัยมงคลครับเรียนเชิญครับ ท่านเป็นอดีตเลขาธิการปปสด้วยครับ ครับผมผู้สมัครจังหวัดพะเยานะครับเท่ากับเราได้ผู้สมัครจังหวัดพะเยาครบถ้วนทั้งสามเขตเลือกตั้งครับ เชิญท่านสุริยะถ่ายรูปร่วมกันครับ ท่านเชิญท่านสมศักดิ์ท่านวิสุทธิ์ได้เลยครับเป็นตัวแทนผู้บริหารในภาคเหนือและก็ส่วนกลางของพรรคเพื่อไทยครับ ครับ ขอบคุณนะครับ ขอเชิญลำดับต่อไปครับเป็นจังหวัดอุดรธานีครับขอเรียนเชิญนายโกเมนทีฆธนานนท์ครับผู้เสนอตัวลงสมัครในจังหวัดอุดรธานีครับ เชิญท่านหัวหน้าสวมเสื้อได้เลยครับ โอเคครับเชิญท่าน ครับผมถ่ายท่าน ท่านผอเชิญถ่ายรูปร่วมกันสักภาพหนึ่งครับ ครับผม เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ ลำดับต่อไปเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์มีอีกสองเขตที่เปิดตัวในวันนี้นะครับ ท่านแรกครับนายณัฐวัฒน์พิมพนิษฐ์ครับท่านที่สองนายชนะวุฒิอุดโทเรียนเชิญครับ ครับเชิญ ครับเชิญท่านหัวหน้าท่านผอครับ ครับผมถ่ายรูปสักครู่หนึ่งนะครับ ขอบคุณครับผมลำดับต่อไปครับจังหวัดขอนแก่นครับขอเรียนเชิญนายรุ่งโรจน์เย็นสบายครับ ครับขออนุญาตท่านเลขาประเสริฐช่วยสวมเสื้อให้ผู้สมัครนะครับ ครับขอเรียนเชิญผู้บริหารครับเชิญท่านหัวหน้าท่านผอถ่ายรูปกับผู้สมัครสักเล็กน้อยครับ ครับผมขอบคุณนะครับ ลำดับต่อไปครับจังหวัดยโสธรครับขอเชิญนายพิเชษฐ์กุมารสิทธิ์ครับ ครับผมขอเชิญ เชิญท่านสุริยะสวมเสื้อแจ็คเก็ตผู้สมัครนะครับ ครับขอเชิญถ่ายรูปสักเล็กน้อยครับ ครับผมขอบคุณครับ ลำดับต่อไปครับจังหวัดชัยภูมิครับขอเรียนเชิญนายสนั่นพัชระเดชโสพลครับ ขออภัยครับพัชระเตชะโสพลครับ <laughs> โอเคครับขอถ่ายรูปสักครู่หนึ่งนะครับ ขอบคุณครับผม ลำดับต่อไปครับจังหวัดนครราชสีมาครับ ขอเรียนเชิญนายวัชรกรเลิศด้วยลาภครับ ท่านนี้เป็นลูกชายของท่านสสศิรสิทธิ์เลิศด้วยลาภเป็นคุณหมอด้วยนะครับ รอบนี้อาสาลงเลือกตั้งแทนคุณพ่อครับ ครับผมขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ ครับขอบคุณครับ คุณพ่อมาด้วยจริงๆน่าจะเชิญถ่ายรูปด้วยกัน <laughs> อ่าลำดับต่อไปครับจังหวัดอุบลราชธานีเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับ นายวัชรพลเชื้อคงนะครับเรียนเชิญครับ ท่านนี้ก็เป็นลูกชายท่านสมคิดเชื้อคง ครับผมอนุญาตถ่ายรูปครับ ครับผมลำดับต่อไปครับ ขอบคุณนะครับขอเรียนเชิญจังหวัดสกลนครนะครับนายอิสรพงษ์อุประ เรียนเชิญครับ ท่านท่านนี้ก็เป็นลูกชายท่านสสเกษมอุประนะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปสักครู่ครับ เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ ต่อไปขออนุญาตไปต่อที่ภาคกลางนะครับ จังหวัดแรกครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีทั้งหมดสองท่านนะครับขอเรียนเชิญคุณณัฐนิชาบูรณสิริ และคุณธนพรโสมทองแดงเรียนเชิญครับ ครับเชิญท่านสมศักดิ์ท่านสุริยาสวมเสื้อแจ็คเก็ตให้ผู้สมัครนะครับ แสดงความยินดีด้วยครับขออนุญาตถ่ายรูปสักครู่นะครับ ขอบคุณครับ ลำดับต่อไปครับจังหวัดลพบุรีครับขอเรียนเชิญนายพหลวรปัญญาครับ ครับ <laughs> ครับผมขออนุญาตเชิญถ่ายรูปสักครู่นะครับ ครับ พร้อมเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ ลำดับต่อไปจังหวัดสิงห์บุรีครับ เชิญนายณัฐยุทธผู้สุวรรณครับ เรียนเชิญครับ เป็นผู้เสนอตัวลงสมัครในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับสิงห์บุรีมีเขตเดียว ครับขออนุญาตถ่ายรูปสักครู่ครับ ขอบคุณครับผม ลำดับต่อไปครับจังหวัดอ่างทองครับ นายณสกรเครือสิริครับขอเรียนเชิญครับ เชิญท่านหัวหน้าสวมแจ็คเก็ตให้ผู้สมัครนะครับ ครับ <laughs> ถ่ายรูปสักครู่ครับ เดี๋ยวต้องลงไปดูพื้นที่น้ำท่วมที่อ่างทองต่อ ครับผมขอบคุณครับ ลำดับต่อไปครับจังหวัดราชบุรีครับขอเรียนเชิญคุณไก่ห้องริ้วครับ เชิญท่านหัวหน้าสวมเสื้อแจ็คเก็ตให้ผู้สมัครนะครับ ถ่ายรูปสักครู่หนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับผม ลำดับต่อไปจังหวัดปทุมธานีครับ เชิญนายรัฐตะดิดโพครับ ครับผมผู้เสนอตัวลงสมัครในจังหวัดปทุมธานีนะครับ เชิญท่านรองหัวหน้าพงศ์กวินสวมเสื้อนะครับ ครับถ่ายรูปร่วมกันสักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับเหลืออีกสองจังหวัดนะครับ จังหวัดต่อไปจังหวัดชลบุรีครับมีผู้เสนอตัวลงสมัครที่จะเปิดตัวทั้งหมดสามท่านนะครับ ท่านแรกครับนายสอนกฤษผลลูกอินท่านที่สองนายรัฐกิจเฮงตระกูลและท่านที่สามนายชาญยุทธเฮงตระกูลครับ เชิญทั้งสามท่านเลยครับ ครับ ครับขอเชิญท่านหัวหน้าหนิมท่านผอ.สุริยะนะครับและท่านรองหัวหน้าบอยนะครับ สวมเสื้อให้ผู้สมัครนะครับพร้อมกันได้เลยครับ ชลบุรีทั้งหมดสามเขตครับขอถ่ายรูปร่วมกันนะครับ เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับผมและ จังหวัดสุดท้ายวันนี้ครับกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครวันนี้มีผู้เสนอตัวลงสมัครลงสมัครทั้งหมดเก้าท่านนะครับ ท่านแรกนายยานกิจห่วงทรัพย์ เชิญทุกท่านพร้อมกันนะครับท่านที่สองนางสาวบุญยกรดำรงรัตน์ ท่านที่สามนายสหัสวัฒน์วีระมงคลกุล ท่านที่สี่นายพุทธิพงศ์อินทรสุวรรณท่านที่ห้านายภูมิพัฒน์โหสกุลท่านที่เจ็ด นางสาวชนิดาภาสงวนพวกท่านที่แปดนายวิทย์วิสิทธิ์โชติกิจพิสารท่านที่เก้านายประเวศแสวงสุขและท่านสุดท้ายนายสุไพรพลเพ็ญแขครับ ขอเชิญท่านผู้บริหารร่วมสวมเสื้อให้ผู้เสนอตัวลงสมัครได้เลยนะครับและเดี๋ยวเราถ่ายรูปพร้อมกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปเราอาจจะเป็นสองแถวให้ให้ทางผู้บริหารขึ้นบนเวทีนะครับและให้ผู้สมัครยืนข้างล่างจะได้เห็นหน้ากันครบถ้วนนะครับ อืม อ่าครับอ่าเดี๋ยวขอเชิญถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ครับผมครบถ้วนนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นสามสิบเอ็ดเขตเลือกตั้งนะครับที่เราเปิดตัวผู้เสนอตัวลงสมัครเพิ่มเติมในวันนี้ก่อนจะจากกันไปขออนุญาตอีกสักภาพหนึ่งครับขอเชิญผู้สมัคร ทั้งหมดนะครับที่ที่เปิดตัวไปแล้วเชิญถ่ายรูปร่วมกันกับผู้บริหารอีกอีกรูปหนึ่งได้เลยครับ เชิญเชิญซ้อนสองแถวได้เลยครับอาจจะย่อนิดนึงแล้วผมขยับโพเดียม ถ่ายถ่าย รวมกันได้เลยนะครับจะซ้อนจะซ้อนด้านหลังท่านผู้บริหารอีกอีกแถวหนึ่งก็ได้นะครับที่สูงสูงหน่อย ครับผม ฝั่งนี้นะครับ ขอขอท่านหนึ่งทางทางด้านนี้ครับอ่าคุณพี่คุณมาก็ได้ครับ ครับผมจะได้ สมดุลนะครับ อ่าครับเดี๋ยวจะตกเฟรมครับขออนุญาตเชิญครับถ่ายภาพได้เลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะขออนุญาตอีกภาพหนึ่งเป็นด้านหน้าตึกที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะครับขอให้เก็บภาพตรงนี้ก่อน เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามแล้วเฮ